สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยกับสามชายฟาร์ม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาชม การ mark จุดวางไข่ สำหรับเป็ดพันไข่นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมจะพาท่านผู้ชมมาดูทีละจุดทีละจุดกันเลยนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นช่องกลางนะครับ ช่องกลาง ผมจะวางแค่2จุดนะครับ ในจุดแรก จุดที่2นะครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับว่า ส่วนมากมีแต่ ก้อนฟางนะครับ ที่ผม ให้เป็ดไข่นะครับ ส่วนมากมีแต่ก้อนฟาง หนังยางก็มีบ้างนะครับผมจะเอาไว้ ตรงหัวนะครับ ตรงนั้นคือประตูครับประตูเปิดเข้าห้องไข่นะครับ พอเป็ดเข้ามาห้องไข่ มันจะวิ่งมา ช่องกลาง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะวิ่งเข้ามา มุมนี้นะครับ วิ่งเข้ามามุมนี้ นี่ท่านผู้ชม ฟาร์มแห่งนี้มีอยู่ด้วยกัน3ช่องนะครับ ช่องหนึ่ง ตรงนี้ช่องที่2ตรงช่องที่3นะครับ ผมจะเอาไว้2ฝั่งเป็นช่องทางเดินของเป็ดนะครับ ช่องทางเดินของเป็ด ตรงนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม พอถึงเวลา4 ทุ่มผมก็จะเปิด ประตูเข้ามานะครับ ตอนนี้สาวๆอยากเข้าห้องไข่เต็มทีแล้วครับ ตอนนี้คงจะเปิดให้ก่อนเวลานะครับ มีภาพบรรยากาศตอนค่ำๆนะครับ เพื่อท่านผู้ชมบางท่านอยากจะทำตามก็ทำได้นะครับ ก้อน ฟางนะครับไข่ดี และไข่มากด้วยครับ ถ้าเป็นล้อยางรถยนต์ก็ ไม่เท่าไหร่ ไข่บ้าง บางล้อก็ไม่ไข่เลยครับ ที่สำคัญนะครับที่สำคัญที่ให้เป็ดไข่อยู่สม่ำเสมอก็คือการเปลี่ยนฟางอย่าให้มันหมักหมมอย่าให้มัน อับชื้นเกินไปเราต้องหมั่นเปลี่ยน เป็นประจำนะครับเปลี่ยนเป็นประจำคอยตรวจดู3 วัน 4 วันตรวจดูว่ามัน หมักหมมเกินไปไหมมันชื้นเกินไปไหมเราก็ทำการเปลี่ยน นะครับ ให้ฟางมันแห้งอยู่สม่ำเสมอนะครับ เป็ดของเราก็จะไข่อยู่สม่ำเสมอไข่ดกไข่ทุกตัวนะครับ แทบจะทุกตัวนะครับ มันไม่ทุกตัวครับ นี่ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ครับ